ประสบการณ์ไปสัมภาษณ์งานเกือบอ้วกอีกแล้ว คือรอบนี้เราเตรียมตัวดีมากเลยนะ เรากินข้าวเตรียมยาดม ไปซื้อเสื้อใหม่ด้วย อันนี้ไม่น่าเกี่ยว แต่ยมทูตอ้วกก็จ้องจะเล่นคุณอยู่นั่น ก่อนไปสัมภาษณ์งานขอแวะ fit check นิดนึง เราก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไร สไตล์การขับรถของพี่รถเมล์เหรอ ซึ่งเขาก็ขับแบบเร่งแล้วก็เบรกเร่งแล้วก็เบรกเหมือนเดิมนะ อ่ะ รู้แหละ อาจจะเกี่ยวกับเราอะต้องดู map ไปด้วยอะเพราะว่ารถเมล์สายเนี่ยเราไม่เคยขึ้นมาก่อนเลยเว้ย พอลงจากรถเมล์มาได้ เราก็เป็นสภาพนี้เลยไอ้บ้าเอ้ย คือรอบนี้มันไม่ได้หนักเท่ารอบก่อนนะ มันแค่แบบมวนท้องอะผะอืดผะอม รู้สึกไม่มีความสุขอะตอนนั้นอะใครที่เมารถอะจะรู้ดีว่าของเปรี้ยวคือยาวิเศษ จังหวะนั้นเราหันซ้ายหันขวา หาร้านมะม่วง ร้านผลไม้ ซึ่งไม่มี จังหวะที่เรากำลังมองหาร้านผลไม้ แล้วแงะไปเห็นร้านขายน้ำ ตอนนั้นคิดในใจมันต้องมีเมนูที่เป็นมะนาวบ้างเหรอวะ เราก็เลยเดินไปดูเมนู แล้วก็สั่งแดงโซดามะนาว ซึ่งอร่อยมากทุกคน มันอร่อยมาก อยู่ๆก็อร่อยเฉยเลย ทั้งๆที่มันเป็นเมนูธรรมดาธรรมดา ความเปรี้ยวของมะนาวบวกกับความหวานของน้ำแดงอะแล้วก็มีความซ่าจากโซดา มันอร่อยมากๆเลย แล้วอาการเมารถของเราก็ค่อยๆดีขึ้นเว้ย เห็นไหมบอกแล้วของเปรี้ยวคือยาวิเศษของคนเมารถ และนี่ก็คือ